รถเข้าใหม่เพิ่งเข้าเมื่อคืนนะครับผมด้านหลังผมเลย Ford Ranger Raptor แต่ไม่ใช่ Raptor ธรรมดา คันนี้เป็น Raptor X ออกใหม่ป้ายแดงคันนี้ 1,729,000 บาท วันนี้ให้ไปใช้แบบประหยัดประหยัดเลย 1,70,000 บาทเท่านั้นนะ ทะเบียนนี้ผมไม่ได้ให้คืนนะครับผมนะ ทะเบียนนี้นะผมมีมูลค่ามากกว่า 300,000 นะ แต่เจ้าของเก่าเอากลับคืน คันนี้เป็น Raptor X สีเทาแลมโบแบบนี้เลยนะ บอกเลยว่ารถคันนี้เจ้าของเก่าเป็นข้าราชการทหารนะครับผมเป็นทหารเรืออยู่ที่สัตหีบนะ วันนี้จัดมาให้แล้วยางใหม่แบบนี้เลย รถคันนี้เป็นรถปี 2022 เลขไมล์อยู่ที่ 70,000 โลเท่านั้น มาดูด้านในเลย ผมบอกเลยว่าด้านในสวยมากสำหรับ Raptor คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ 10 สปีดนะครับผมนะ พวงมาลัยเป็น multifunction 2 ฝั่งมี Paddle Shift แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรนะ โหมดต่างๆนะผมนะ เป็น 4 wheel ด้วย ย้ำว่าคันนี้เป็น 4 wheel นี่เลย ขับ 2 ขับ 4 มีหมดเลย เบาะเป็นเบาะแบบนี้เลยปักมาเป็น Raptor นะ เบาะหนังสลับกับ Alcantara นะผม บันไดข้างเป็นบันได Raptor เลย ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายที่ก่อนที่จะขึ้นเป็น Next Gen นะผมเป็น Performance นะครับผมนะสำหรับใครที่กำลังมองหา Raptor ในราคาประหยัดนะ ถูกกว่าป้ายแดง 700,000 วันนี้เอาไปเลยครับผม รถบ้านราคายุติธรรมไป